สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาแนะนำวิธีการใช้เครื่อง sinocare กันนะคะ หรือตรวจเลือดตรวจน้ำตาลนะคะเดี๋ยววันนี้เราจะมาทดสอบกันนะคะ อันดับแรกนะคะ เราก็จะต้อง ทำความสะอาดนิ้วด้วยแอลกอฮอล์ก่อนนะคะเช็ดให้เรียบร้อยแล้ว ทีนี้มันจะมีตัวนี้ คือตัวที่เราจะต้องใส่เข็มลงไปนะคะอันดับแรกเดี๋ยวเราจะมาประกอบเข็มกันก่อน ตัวนี้คือเข็มนะคะ ที่เราจะใส่ลงไปในเครื่อง เราก็จะหมุนตรงนี้นะคะ ออกมาแบบนี้ก็จะได้ในลักษณะนี้ ซึ่งในการใส่เข็มลงไปนะคะ เราจะหยิบตรงนี้ แล้วก็ยัดลงไปตรงนี้ค่ะ ใส่ลงไปปุ๊บนะคะ เราก็จะบิด ปลายตรงนี้ออกนะคะ อันนี้เราก็จะเจอหัวเข็มและเราก็จะใส่เข้าไปคืน ก็หมุนเข้าไปแบบนี้นะคะ ส่วนที่ปรับตรงนี้นะคะ ปรับความลึกของเข็มที่เราจะ ใช้นะคะแล้วก็อันนี้คือด้วยส่วนตัวแล้วนะคะ ปรับมาที่ 5 เพราะว่ามันไม่ได้ออกมาลึกมากขนาดนั้นนะคะ ก็จะใช้ในระดับนี้นะคะ แล้วก็พอเราประกอบเข็มเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราก็จะดึงตรงนี้ ได้ยินเสียงแก๊กไหมคะ ดึงออกมาเตรียมที่จะเจาะ นิ้วนะคะอันนี้เราก็วางไว้ก่อนนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะมาดูแผ่น นะคะ ได้มาแบบนี้ ฉีกออกมาค่ะ เพื่อที่จะประกอบเข้าไปในเครื่องนะคะ หลังจากที่เราได้แผ่นตัวนี้ออกมาแล้วนะคะ ซึ่งแผ่นตรงนี้เราจะสังเกตเห็นมันจะมีอยู่2แบบด้วยกัน ถ้าเราเจอปลายแบบนี้ เราจะเสียบลงไปที่เครื่องนะคะ เพื่อที่ปลายอีกด้านหนึ่งมันจะเป็นเหมือนช่องเล็กๆ ให้เราได้ ใส่ตอนเจาะเลือดนะคะ มันจะได้อ่านค่าตรงนั้น ส่วนถ้าเป็นปลายแบบนี้ อันนี้ปลายนี้จะเสียบลงไปในเครื่องนะคะ ซึ่งเครื่องเราก็จะมีรูตรงนี้นะคะ แล้วเราก็จะเสียบลงไปเลย หลังจากเราเสียบไปแล้วนะคะ มันจะได้ค่านี้ เพราะยังไม่ได้อ่านค่า
ละลาย ถ้ามันมีก็ดีนะ
<laughs>
ร้อน
เอ้าที่โรงเรียนไม่กินเลยเหรอ
กินจ้ะแต่ต้องตรวจเลือดก่อน
โอ้โห จับโบแล้ว เดี๋ยวจะข้าวเลย
ไม่ข้าวธรรมดา
ใช่แต่แกกินไม่ได้นี่ไม่ได้ออกกัน เยอะเลย ลูกชายก็
นี่คืออ่านค่ามาแล้วเรียบร้อยแล้วนะคะ
มันต้องกินข้าวด้วย
我就
เรียบร้อยแล้วเราก็จะกดตรงนี้ทิ้งได้เลย
嗯。
ทิ้งเรียบร้อย เรียบร้อยแล้วจ้า